สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เข็มอัปสรพาทุกคนมาดูอะโวคาโดที่ปลูกไว้ที่สวนห้วยขานนะคะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์พื้นเมืองค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วยุงเยอะค่ะ ยุงเยอะยุงเยอะ นี่ค่ะ อุ้ยสะอ่อนแท้ นี่ โอ้ยุงกัด
วันมาดูนี่โห
เนี่ยค่ะอะโวคาโดพันธุ์พื้นเมือง
ตรงพี่
ไหนคะ โอ้โห ดูสิคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวก่อนพาทุกคนมาชม
นี่มาดูช่อทางนี้
อุ้ยมันเยอะมากสะออน
ดูช่อทางนี้
อู
นั่นต้รงกลางอีก จะได้ว่าท่านเก
ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ค่ะทุกคนค่ะ
ชุดแรกผมว่ามี
โอ้ย อะโวคาโดของโปรด ของโปรดเข็มอัปสรเยอะจังเลย
ของโปรด
ดูสิ คนชอบทานนะคะทุกคนค่ะ คนมากินอีหยังก็ว่าของโปรดนะคะ
วัน
โอ้ยยุงค่ะ ดิสิ ดิสิ
วัน
ยุงยุง อะไรมันตกเหรอ
ไม่รู้ อันนี้
ทุกคน
ต้นนี้นี่
ดูตก ดูตก
ต้นนี้หรือปลูกกับลูก
ยุงยุงยุง
ปลูกกับลูกไหมล่ะ
ฉันมาปลูกเองกับมือปลูกเองเลย
กับต้นข้างล่าง
สองต้นเนี่ย แต่ว่ารสชาติทำไม เข็มอัปสรปลูกอะโวคาโดได้อร่อยมากค่ะ ทุกคนค่ะ พันธุ์พื้นเมืองนะคะ
ต้นอยู่บ้านก็อร่อยนะ
ใช่ใช่ อันนี้คืออยู่ที่ บนดอยห้วยขาน
ใกล้ด้วยอังขาง
ติดกับดอยอ่างขางค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ พาทุกคนชมบรรยากาศที่ดอยอ่างขางด้วย นู่น ติดกับดอยอ่างขางยุงเยอะค่ะ
ทันไหมเนี่ย โอ้เลี้ยงเขามาอยู่
โอเคค่ะทุกคนค่ะ นี่ชอบ นี่
ผมชอบก็เลยปลูก
ของโปรด <laughs> หมดจริงๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนเย็นยุงเยอะค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ ติดตามเข็มอัปสรชีวิตบ้านสาวอีสานเหนือ คลิปหน้านะคะ ว่าเข็มอัปสรจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนไปชมอะไรต่อนะคะ ทุกคนคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อะโวคาโด พันธุ์พื้นเมือง